เกิดเป็นดราม่าขึ้นอีกแล้วนะครับหลังจากที่อาร์ตพศุตม์เนี่ยโพสต์ภาพกับบอยปกรณ์นะครับขณะไปร่วมงานศพของคุณแม่ของบอยปกรณ์พร้อมกับแคปชั่นแสดงความเสียใจด้วยว่าเสียใจด้วยนะบอยท่ามกลางคอมเมนต์ของแฟนๆที่เข้ามาแสดงความเสียใจกับบอยปกรณ์นะครับเช่นเดียวกันพร้อมกับส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมากก่อนที่หนุ่มอาร์ตนะครับจะแคปคอมเมนต์ของคนที่เข้ามาดราม่านะครับและตั้งคำถามว่ายิ้มทำไมบ้างเลือกรูปมาผิดกาลเทศะหรือเปล่าโดยหนุ่มอาร์ตนะครับก็ได้โพสต์เปิดหน้าเจ้าของคอมเมนต์นะครับพร้อมแคปชั่นฟาดกับดราม่าว่าเรื่องมันมีอยู่ว่าตอนนี้ไปงานศพห้ามยิ้มแล้วนะจะตอบยังไงดีกับคนพวกนี้ขำดีว่ะโดยชาวเน็ตนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าให้ตอบไปว่าเสือกบ้างก็งงกับตรรกะนะครับของคนที่เข้ามาคอมเมนต์สำหรับงานนี้นะครับก็ถือว่าเป็นดราม่าที่แปลกๆอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่เคยเห็นนะครับแต่เรื่องที่ไปถ่ายรูปแล้วเรารู้สึกเรายิ้มเอาจริงๆเรื่องนี้มันมีหลายมุมนะมันก็อยู่ที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยตอนนั้นเขาคิดอะไรอยู่แล้วเวลาเราโพสต์ภาพอะไอ้คนที่มองอะมันคิดยังไงมันคิดดีหรือคิดไม่ดีเท่านั้นเองครับเอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยอย่ามาดราม่ากันเลยนะครับเราก็เป็นห่วงพี่บอยเดี๋ยวพี่บอยเนี่ยจะปวดหัวอีกเรื่องแค่นี้ก็เอามาเป็นดราม่ามากันต่อที่1ข่าวนะครับล่าสุดเนี่ยมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับมาแชร์ประสบการณ์การฉีดฟิลเลอร์นะครับแต่กลับแพ้อย่างหนักนะครับจนทำให้หน้าเนี่ยรู้สึกเสียโฉมเหตุการณ์นี้ผ่านมา2ปีแล้วนะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยเขาอยากมาแชร์เป็นประสบการณ์ชีวิตเกือบพังเพราะอยากสวยหมอไม่ผิดคลินิกไม่ผิดผิดที่ร่างกายแพ้เองและเธอยังได้พิมพ์อีกว่าครั้งแรกฉีดฟิลเลอร์ที่คางเนี่ย1 cc มีอาการบวมแต่คิดว่าแพ้ปกติครั้งที่2เนี่ยฉีดฟิลเลอร์4 cc คาง1 cc ร่องแก้มเนี่ย2 cc ปาก1 cc ย้ำฉีดปากแค่1 cc แต่ร่างกายแพ้หนักมากวันถัดไปหมอก็นัดไปฉีดยาฆ่าเชื้อและฉีดยาสลายติดต่อกัน5วันใช้เวลา1อาทิตย์เนี่ยหน้าก็เริ่มยุบและใช้เวลา2อาทิตย์เนี่ยหน้าถึงจะกลับมาเหมือนเดิมปล.มาแชร์ไว้เพื่อเป็นกรณีศึกษาหากใครเจอเหตุการณ์แบบนี้แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปปรึกษาเพื่อนหรือใครให้ไปหาหมอรักษาให้หายก่อนเพราะถ้าการที่เราไปปรึกษาเพื่อนหรือคนรอบข้างเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เราจิตตกค่ะและเธอก็ยังได้บอกอีกว่าเคสแรกๆเนี่ยก็ด่าหมอด่าคลินิกนะจนสุดท้ายเนี่ยมารู้ตัวว่าเราแพ้เองเพราะเราฉีดคนละครั้งคนละคลินิกและคนละหมอด้วยส่วนยี่ห้อฟิลเลอร์เนี่ยลองมา3ตัวแพ้ทุกตัวโดยในโพสต์ดังกล่าวนะครับก็มีภาพปัจจุบันของผู้โพสต์ด้วยทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าสวยแล้วครับอย่าไปทำอีกเลยเป็นยังไงบ้างครับการทำศัลยกรรมเนี่ยแต่มันก็ห้ามไม่ได้เนอะเรื่องของผู้หญิงโอ้ยผู้หญิงเดี๋ยวนี้มากกว่า 50% ในโลกก็ทำศัลยกรรมหมดแล้วครับความสวยนะครับของผู้หญิงเนี่ยมันหยุดไม่ได้จริงๆแต่ยังไงก็ต้องเลือกที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็อย่างที่น้องว่านะครับถ้าเกิดการแพ้อะไรเนี่ยอย่าเพิ่งปรึกษาคนอื่นรีบไปปรึกษาหมอก่อนดีกว่าครับ